ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ท่านก็มาพบกับช่องเพชรบอนไซไม้จิ๋วนะครับ วันนี้ทางเพชรบอนไซ ก็จะมาลองเจาะ กระถางใส่ต้นไม้นะครับต้นเพมหน้าต้นนี้กันนะครับ สำหรับกระถาง ที่ผมเก็บมากระถางใบนี้ไม่มีรู ถ้าเราจะปลูกต้นไม้มันก็ต้องมีรูระบายน้ำใช่ไหมครับ ถ้ามันไม่มีรู เราจะทำยังไงเราลองมาทำดูกันนะครับ อุปกรณ์ ที่จะใช้เจาะเราก็มีไขควง แล้วก็มีค้อนค้อน ตอกตะปูครับ ซึ่งเราก็ เตรียม มาที่จะเจาะกระถางครับ ก็จะมี ผ้าครับ มีผ้าผืนหนึ่ง ก็จะมี กระมัง ใส่น้ำ ก็ใส่น้ำประมาณพอที่จะ ท่วมกระถางที่เราจะลงไปเจาะนะครับ ครับสำหรับ วิธีการจะเจาะเราต้องทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ครับวิธีการที่เราจะเจาะ เราก็จะเอาผ้า ชุบน้ำ แล้วก็ยัดเข้าไปใน กระถางอย่างนี้นะครับ ครับเราก็จะเอาลงไปในกระมัง แล้วก็เราเอาไขควงที่เราเตรียมไว้นะครับ มาตรงกลาง ถ้าเราต้องการให้รูตรงกลางแล้วก็ เจาะตรงกลางอย่างนี้ครับ ค่อยๆเจาะครับค่อยๆ ตอกลงไปเรื่อยๆ ไม่ต้องตอกแรงนะครับ ครับก็ จะเห็นเป็นรู ลักษณะอย่างนี้ครับแต่ด้านในก็จะมีกระเทาะออกมานิดหน่อยนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะให้รูใหญ่กว่านี้เราก็ เตรียมไขควงที่ใหญ่กว่านี้อีกนิดนึงแต่สำหรับ ต้นไม้กระถางเล็ก ก็คง ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่ก็ รูขนาดนี้ก็พอจะใช้ได้นะครับสำหรับ การที่ เรา เจาะกระถางที่ไม่มีรูนะครับ เราสามารถ อุปกรณ์ง่ายๆไขควงค้อน ก็มีผ้าไว้รองแค่นี้ก็สามารถที่จะ ทำเป็นรูปลูกกระถางกระถางปลูกต้นไม้ได้ครับสำหรับ คนไหน มีกระถางอยู่แล้ว ไม่รู้ว่าจะ เจาะยังไงก็ลองทำดูนะครับ ถ้าอยากจะให้ รูสวย ท่านก็สามารถไปซื้อสว่านเจาะ กระเบื้องนะครับ มาเจาะแต่ก็จะมีราคาที่แพงนะครับแต่ท่านไหน ไม่อยากลงทุนซื้อสว่านก็สามารถหาไขควงมา เจาะเองได้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ทางเพชรบอนไซก็ขอฝาก ไว้ด้วยนะครับฝากกดติดตาม เพื่อ ในคลิปต่อไปเพชรบอนไซก็จะนำเสนอวิธีการ ทำ อะไรที่เหลือใช้หรือที่ เรา หามาปลูกต้นไม้ได้แล้วก็จะทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับสำหรับวันนี้ ครับทางเพชรบอนไซก็ได้มีกระถาง ที่ ใส่ต้นไม้เล็กๆของเราไม้จิ๋วของเรา ที่ ที่เราเตรียมไว้ก็กะประมาณไว้พอดีก็ อยู่ประมาณ นะครับสำหรับต้นไม้ที่เรา เตรียมไว้เราเจาะ กระถาง ใช้เอง อาจจะไม่ลงทุนมากก็สามารถได้กระถางสวยๆใส่ต้นไม้นะครับ ครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ